ອ້າຍ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ.
ບໍ່ ແຮງມັກ.
ແມ່ນບໍ່ເອີຍ? ເຮັດຂາຍຜືນລະແສນເນາະ. ໂອ້ ອັນມື້ໜຶ່ງນີ້ກະວ່າໄດ້ບໍ່ຜືນໜຶ່ງນີ້? ສອງມື້ຜືນໜຶ່ງ. ໂອ້ สวัสดียามเช้าครับทุกคน ตอนนี้ก็ป้าตองกำลังทอดไข่ต่อครับเนาะพี่น้อง เนี่ย มันจะทอดอย่างเงี้ยเลย เขาบอกว่าถ้าทอดนี่อร่อยเนาะ แต่ผมยังไม่เคยกินนะครับ ที่แบบสูตรนี้ครับ แต่สิได้ลองกินมื้อนี้แหละครับพี่น้องเนาะ เฮาสิได้ชิมนำกัน ฝีมือของป้าตองครับ มันต้องอร่อยแน่นอนครับ เพราะว่าเคยทำกับข้าวมาแล้วครับ ใช่ไหมป้า แต่ทำกับข้าว แต่ตอนนี้ป๋าก็ไม่ได้ทำนานละ แต่ป๋าไปทำงานก่อสร้างเนาะ ตอนนี้เนาะ ก่อสร้างแล้วก็ขายรถมือสองครับเนาะ ตอนนี้ป๋ายังไม่กลับครับ มาตั้งแต่วันที่อะไร เท่าไหร่เนาะป๋า? ฮะ ใช่ไหม 15 เนาะ มาตั้งแต่วันที่ 15 ครับ แต่ป๋ายังไม่ได้กลับครับ คือป๋าจะมาหาทำบุญก่อนครับ คือป๋าแบบชอบบรรยากาศแบบชนบท ชนบทที่แบบแจกขนมเด็กๆ ครับผม แต่ว่าถ้าป๋ามาเนี่ย เด็กๆ ก็จำหน้าได้เลยครับ เขารู้ว่ารถป๋าแบบเข้ามาบ้าน โอ้ เด็กวิ่งตามกันไปรุมกันเลย ว่ารถคันเนี้ยมาต้องได้กินขนมแน่นอนแหละกูเนาะ พี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละเด็กๆ เนาะ ครับผม เดี๋ยวเราดูว่ามันเป็นยังไงเนาะ รสชาติมันน่าอร่อยละ ดูนี่สิ แต่ไฟบ้านผมไม่ดีเนาะ ไม่ใช่ไฟถ่านเนาะ เป็นไฟไม้ฟืนครับผม ที่เอามาจากป่าครับ เนี่ยๆ
ธรรมชาติล้วน
ธรรมชาติล้วนๆ ครับ ฝนตกหนักเมื่อคืนครับ นี่ นี่ครับ ฝนตกหนักครับผม ເບິ່ງ ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ໜ້າກິນຫຼາຍເນາະ. ໂອ້ ຕາລະແຊບອີ່ຫຼີ ຕ້ອງລອງ ຕ້ອງລອງຈັກໜ້ອຍ ປັ້ນກັບເຂົ້າໜຽວຮ້ອນໆ ນະ. ໂອ້ຍ ກິນຍາມເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ນີ້ແຫຼະເຂົາວ່າຂອງດີແລ້ວຕົວເນີ້ຍນະ ใครๆ ก็ชอบอันเนี้ย <laughs> ເບິ່ງຄັບພີ່ນ້ອງ ເນີ້ຍ ซื้อมาจากเขานะพี่น้องนะ มื้อวานนี้เขาก็จะเอามาขาย 170,000 กีบครับเนาะ พ่อมาขายให้ป๋า ป๋าบอก โอ้ เจอของดีแล้ว ต้องซื้อแล้วล่ะ <laughs> ต้องลองก่อน เพราะนานแล้วที่ไม่ได้กิน ใช่ไหมป๋า นาน ผมก็นานเหมือนกัน
หลายปี
หลายปีเลยป๋า <laughs> ไม่เคยอันนั้นเลยเนาะ ເນີ້ຍ ກະຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ໂຕນີ້ແມ່ນເຮົາທອດລຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂຕນີ້ຄືປ້າຕອງທອດແລ້ວ ເນື້ອກໍຈະຊິປະມານນີ້ແຫຼະນະ. ນີ້ ດຽວເຮົາລອງຊິມເບິ່ງເນາະ. มันกรอบๆ นุ่มๆ เลย ถ้าใส่รสดีเข้าไปนี่ โอ้ย รู้สึกจะนัวนั่นแหละเนาะ <laughs> โอ้ นี่ครับป๋าแบบสุดยอดเลยครับเนาะ คือแบบป๋าแบบไม่ซีเรียสเรื่องอะไรเลย คือมาบ้านผมคืออยากทำกับข้าวทำอะไร คือทำแบบง่ายๆเลย แบบไม่ต้องอะไรนะพี่น้อง ก็ไม่ต้องแคร์ ไม่ต้องอะไร คือแบบเราเป็นพี่เป็นน้องกันเลยครับ แบบว่า ไอ้นี่มีเงินมีตังค์ เฮ้ย ไม่ต้องอะไร ไม่ต้องอะไร มันไม่ได้ครับ คือป๋าแบบง่ายๆเลยครับ ทอดกับข้าวทำอะไรก็ได้หมด คือช่วยกันครับ อย่างนี้แหละครับ พี่น้อง เขาว่าเป็นพี่เป็นน้องกันครับเนาะ นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็เบิ่งสูตรเมนูของป๋าต๋องกำลังสิเฮ็ดอะไรนะ ทำอะไรนะ
ยำ
ยำไข่ต่อเนาะ กะสูตรกะสิประมาณนี้ แต่ว่าบ่ครบถ้วนพี่น้อง ก็คือขาดรสดีเนาะ เพราะว่าร้านปิดครับพี่น้อง ตอนนี้กะมีเท่านี้กะ แต่ว่าป๋าบอกว่าทำได้เนาะ ทำที่เรามี
พริกไทยอ่อน
ไข่อ่อน ลอง
ขาดสามอย่าง
ขาดอะไรสามอย่าง
รสดี
รสดี
แล้วก็
ข่า หัวข่านั่นเหรอ ที่เขาใช้กับลาบใช่ไหม
นั่นแหละ
โอ้
ก็จะหอมหน่อย
หอมๆหน่อยเนาะ
เราทำตามธรรมชาติที่เรามี
แม่น ธรรมชาติ นี่ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวไทยบ้านนอกก็สิเอาสูตรนี้ไปลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ สิลองเฮ็ดเบิ่ง เพราะว่าบ่เคยได้กินสูตรนี้เนาะ มันเบิ่งทรงแล้วน่าจะหอมและก็แซ่บเนาะ เพราะว่าเมนูต่อนี่มันจะทำได้หลายเมนูเนาะ แต่ว่าเมนูนี้ที่แบบยังไม่เคยชิม ไม่เคยลองเลยพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นครั้งแรกของผมแหละที่ได้ชิมเนาะ เนี่ย โอ้ คือแบบนี้นะ ถ้าเปิดร้านนี่ โอ้ย พี่น้องเนาะ แต่ว่าป๋าไม่ได้เปิดร้านครับ คือป๋าทำงาน
แต่ก่อนนี้เปิด
แต่ก่อนเปิดใช่ไหม โอ้ เดี๋ยวอนาคตป๋าจะเปิดร้านอยู่ลาวเด้อครับพี่น้อง ผู้ใดอยากมาลองมาชิมก็มาได้เด้อ เดี๋ยวผมจะมีข่าวดอก ถ้าอนาคตป๋าจะมาเปิดร้าน ถ้าป๋าเปิดร้านที่นี่ โอ้โห คนมาชิมเยอะแน่นอนเลย นี่แค่ของปรุงแต่งก็ดูน่ากินแล้วเนาะ สิประมาณนี้เนาะ เอาตัวที่สดๆใช่ไหม ที่จะมายำอ่ะ
หรือแกจะไว้ทำกิน เดี๋ยวเอานี่ยำ
ฮะ
เอานี่ยำก็ได้
นี่ยำ ลองยำตัวนั้นดู
ได้
น้ำมันเข้าดู น้ำมันเข้ากัน
มันได้หมดเนี่ย
ได้หมดเนาะ จะมาเบิ่งวิธีกัน ใส่อะไรก่อน
แป้งนัว
แป้งนัว เกลือเนาะ
อย่าไปใส่น้ำปลานะ
ถ้าใส่น้ำปลาล่ะ
รสชาติมันจะคาว
อ๋อ ใส่น้ำปลามันจะคาวแล้วเนาะ มันไม่ใช่เนื้อสัตว์เนาะ
ใช่ ใส่ไปชิมไป
ใส่ไปชิมไป <laughs> หมักพริกเข้าไป เดี๋ยว นี่ลงไปแล้วครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะ นี่ โอ้โห แล้วก็ใส่ผักต้นหอมใช่ไหม ต้นหอม
ผักชีครับ ผักชี
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ผักชี
มะนาวลงไปเนี่ย ให้มันเปรี้ยวๆ ไปเลย ไม่ให้มันคาวไง ก็ใส่ผักไปแล้วนะ ต้นหอมนะ เนี่ย คือซอยๆ ตื่มอีกเนาะ มันน่าจะไม่พอ เนี่ย นี่ โอ้ ถ้าของครบนี่น่าจะอร่อยนะ <laughs> น่าจะแบบสุดๆ เลย ใส่จานแล้วพี่น้อง ยำไข่ต่อดินเนาะ นี่ยำไข่ต่อ ยำไข่ต่อพี่น้อง ผู้ใดแน่เคยกินเนาะ รสชาติต้องซิมต้องลองแหละ บัดนี้บ่าวไทยบ้านนอกก็สิได้กินเป็นครั้งแรกพี่น้อง ของฝีมือป๋าตองครับผม เนี่ย นี่ครับผม ตอนนี้ก็เสร็จแล้ว ยำไข่ต่อ อันเนี้ยไข่ต่อทอดครับผม วันนี้ได้ของดีครับ ของฝีมือป๋าตองครับผม จัดการให้เนาะวันนี้ครับ ครับทุกคนมาทานข้าวตอนเช้าเนาะ กินข้าวเช้าพี่น้อง มา มา มากินนำกันกับป๋าตองครับ เพิ่นมาเยี่ยมมายามครับพี่น้อง เด็กๆ ก็จำหน้าเพิ่นดุนะครับ แถวนี้นะ เพราะว่ามาทีไรก็ขนมอะเต็มรถเลยครับ สุดยอดครับ นี่ครับทุกคน หลังจากที่บ่าวไทยบ้านนอกกับป๋าตองทานข้าว และตอนนี้ป๋าตองบอกว่าอยากไปหาคุยสาวแม่ม่ายครับผม เลยตอนนี้บ่าวไทยบ้านนอกก็จัดพาป๋าตองเดินทางไปเมืองนองครับผม ตอนนี้ดูป๋าตองกำลังคุยกับสาวแม่ม่ายครับทุกคนครับ ป๋าเป็นอยู่บ่ เดี๋ยวขอถ่าย ลองดูป๋า
คนเรามันต้องลอง ไม่
ลองสิ มันต้องลอง เนี่ย นี่แหละที่ป๋าชอบ ไปชนบทก็สิประมาณนี้แหละครับผม ก็อยากไปทำโน่นทำนี่ที่มันแบบบ้านๆ บ้านเฮาครับผมเนาะ เนี่ย
อย่างเงี้ยมัน อ้าว ดูสิ
เอ้า อย่าบอกนะ ใส่อันนั้นแทบไม่รอด
ผมบ่เนี่ย
บ่ แห้งมัก
อ้าย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มีแฟนอยู่แถวนี้อีกแล้วเนี่ย
เออ จะมีแฟนอยู่แถวนี้อีกแล้ว ป๋าตองเนี่ย ถ้าบอกไม่แห้งหมักนี่ โอ้ย นี่ นี่
แล้วค่าดองแพงป่ะครับเนี่ย
แพงนั่นแล้ว
ดู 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 ดูสเต็ปป๋าตองจีบผู้สาวครับทุกคนครับ ຄ່າດອງແພງປານໃດລະ ເທົ່າໃດ ສ່ຳໃດລະ?
ຍັງໜຸ່ມນະ ຄ່າດອງແພງ ອັນນີ້ນັ້ນເຖົ້ານັ້ນຄ່າດອງບໍ່ແພງ.
โอ้ คือแก่แล้วค่าดองไม่แพงครับป๊า ที่ไม่แพงนี่เท่าไหร่นะ อยากรู้เหมือนกันนะเนี่ย
อยากรู้ก็ประมาณ 30 50 นี่แหละ
ป๊า 30 มันก็แพงเกินไปติ
ยังไงเนี่ย
ເວົ້າຫຼິ້ນ ເວົ້າຫຼິ້ນ.
เอากันจริงๆ เลย
เอาแบบความจริงเลย
เกิดผมไป เกิด
ແມ່ນ
เราอาจจะเป็นคู่สมพงษ์
ເອີ ມັນອອກຄືນ ເອົາເຂົ້າຄືນ.
ເອົາແມ່ເອີຍ ແບບເວົ້າແບບຄວາມຈິງເລີຍນະ ລາວຢາກຮູ້ເລີຍ.
ບໍ່ນາ.
ລາວແບບມາແບບຊົນນະບົດແບບນີ້ນະ. ມັນບໍ່ກ່ຽວກັບເຖົ້າກັບໜຸ່ມດອກ.
ເຫັນບໍ່?
ຄົນເຮົານະ ຮັກກັນມັນຕ້ອງຢູ່ທີ່ໃຈພຸ້ນລະ.
อยู่ที่ใจ
มันไม่วัดกันหนุ่มกันเฒ่ากันแก่ดอกเนาะ เงินคำก็ไม่เกี่ยวเนาะป๋าเนาะ เงินทองมันไม่สำคัญหรอกเนาะ
ປະ ຕົວນີ້ເບິ່ງກ່ອນ ກັບຄືນ.
ເບິ່ງຄັບ ໂອ້ຍເນາະ ເບິ່ງຄົນກຳລັງມີຄວາມຮັກຄັບຜົມ.
ນັ້ນແຫຼະ.
ເຮັດຫຍັງບໍ່ຖືກຕ້ອງເລີຍป๋า ຕອນນີ້.
สั่นไปหมดแล้ว
<laughs> ຊັອກ ຊັອກໄປເລີຍ. ອ້າວ
ເຫັນບໍ່? ພໍແລ້ວ.
ອັນນີ້ກໍຈະເປັນສິ້ນເຜົ່າບຣູຄັບຜົມເນາະ ກໍຊິປະມານນີ້.
ໂອ້ຍ ເຜົ່າໂຕໂອ້ຍ.
ເຜົ່າບຣູໂຕໂອ້ຍແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ໂອ້ ແລ້ວອັນນີ້ຂາຍຜືນເທົ່າໃດບໍ່ເອື້ອຍ?
ຜືນລະແສນ.
ຜືນລະແສນກີບນີ້.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ພໍຊື້ໄດ້ປະ ໝື່ນກີບອະ ແສນກີບອະ.
ຊື້ເອົາເມືອໃຫ້ເມຍ.
ໂອ້ ນີ້ຄືຫຼອດຈັ່ງຊີ້ລະ. ເອົ້າ ໂອ້ ເບິ່ງຄັບຜົມ ໂອ້ຍ ເພິ່ນກຳລັງມີຄວາມຮັກເນາະ.
ຮຽນເອົາ ຢູ່ນຳກັນຮຽນເອົາ.
ผมไม่ทำอย่างเงี้ย
ทำให้เป็น
ก็เราอยู่บ้านเขา เราต้องทำให้เป็นใช่ไหม
ทำให้เป็น ทำให้เป็น ถ้าทำไม่ได้ ถือว่าป๋ายอมแพ้แล้วนะ
ทำไม่ได้ เขาจะเอาเรามาทำผัวได้ไงอะ
<laughs> ทำอะไรไม่เป็นเลยเนาะ ต้องทำได้ใช่ไหม นี่ครับผม ป๋าต้อง ເຮັດບໍ່ເປັນກໍຕ້ອງລອງຄັບເນາະ ຕ້ອງລອງ ຕ້ອງລອງ ຈຶ່ງຮູ້ເນາະ. ນີ້
แล้วรังเกียจผมเปล่าครับเนี่ย
ບໍ່
ບໍ່ໄດ້ລັງກຽດເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ລັງກຽດເລີຍ.
ມີແຕ່ຮັກແພງເນາະ.
ແມ່ນ.
ມີແຕ່ຮັກເປັນແຟນໄດ໋ ເພິ່ນບອກແມ່ນຮັກແພງໄດ໋. <laughs> ເວົ້າຫຍອກກັນເນາະ.
นี่ต้องขอเฟซขอไลน์แล้ว
ແລ້ວເອື້ອຍຫຼິ້ນເຟສບຸກຢູ່ບໍ່? ຫຼິ້ນບໍ່ເຟສບຸກນະ?
ເຟສອັນນີ້ ເຟສບຸກ.
ໂອ້ ເຟສບຸກກໍມີ. ໂອ້ ມີ ເຟສບຸກກໍມີເດີຄັບເດີ. ນີ້ຜືນລະ
ໂອ້ ກໍ ເຈົ້າຂອງຮ້ານເສຍเขาเลย
ນີ້ເດີຄັບພີ່ນ້ອງ ກະເອື້ອຍເພິ່ນເຮັດຂາຍຢູ່ເດີ ຜືນລະແສນ ຜືນລະແສນກີບເນາະເອື້ອຍເນາະ ແມ່ນບໍ່ເອື້ອຍ? ເຮັດຂາຍຜືນລະແສນເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ອັນມື້ໜຶ່ງນີ້ກະວ່າໄດ້ບໍ່ຜືນໜຶ່ງນີ້?
ສອງມື້ນະຜືນໜຶ່ງ.
ສອງມື້ຜືນໜຶ່ງ. ໂອ້
ใครจะอุดหนุนมาได้เลย
คือมืออาชีพนะครับผม ที่ 2 มือได้สองผืน 2 มือคือได้ผืนหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดว่าบ่แม่นมืออาชีพนี่น่าจะเป็น 10 มื้อนั่นแหละ เพื่อสิได้ผืนหนึ่งครับเนาะ นี่ โอ้
เอาเสื้อใหม่อะ <laughs> อย่างนี้ผมพอมีอยู่ได้ป่ะเนี่ย
เห็นไหม สเต็ปการจีบสาว
บ่เข้าใจ
ฮะ
ไม่ ผมจะมาเป็นแฟนได้เปล่าอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเขาอาจจะเป็นแฟน ขออยู่ด้วยได้บ่
<laughs>
ขออยู่นำอะได้บ่
ยังว่าบ่ได้
ยังว่าบ่ได้บ่ เป็นได้ต้องจีบกันก่อนบ่ หรือว่าจั่งใด
แม่น
โอ้ จีบนี่คือประมาณจักมื้อสิได้เป็นแฟนนี่ บ่
บ่ได้ฮู้
โอ้ เอ้า มันบ่ได้ฮู้ต้องฮู้แล้วเนาะ
มันต้องรู้เลย ถ้าเกิดมีความจริงใจต่อ
กี่วัน กี่วันเนาะป้าเนาะ
กี่เดือน
กี่ปี เจ้าก็ เอื้อยก็เว้าไป จั่งใดจักมื้อล่ะ
แต่ถ้าเกิด 3-4 ปีผมคอยไม่ได้นะ
3-4 ปีนี่ โอ้ย อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้ว อันนั้นนะ มันไม่ใช่วัยรุ่นละ
มันไม่ใช่
อันนี้รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ครับผม บ่แม่นรุ่นเล็กนะ นี่รุ่นใหญ่นะ เป็นจั่งใดล่ะ กะว่าจักมื้อ <laughs> เอ้า
ตะดักใจเออ
เว้าความจริงโลด อันนี้นะ เฮาก็เว้าไปโลดนะ
ใส่ไปเลย แบบนี้แหละสบายนะ เขาเฮ็ด
นี่ ป้าตองแบบง่ายๆ เลย ป้าตองเริ่มเก่งแล้วนะตอนนี้นะ
ไป
ถ้าเขามามื้อหน้านี่สิต้อนรับลาวอยู่บ่ ลาวสิมาหลิ้นนำนี่ต้อนรับลาวบ่
ก็มาหลิ้นต้อนรับนี่แหละ แนวอื่นมันบ่ได้มี มีแต่ของปากของเว้านี่แหละ
โอ้ คือเพิ่นบอกว่าถ้าป้าจะมาเล่นน่ะ ผมไม่มีของอะไรที่จะให้ป้าทานแต่กินดอก มีแต่ลมคุยไปวนไปอย่างงี้แหละ
เดี๋ยวผมซื้อมาทำกิน
เดี๋ยวคือป้ามาแล้วก็จะซื้อปลาซื้อหนังนี่ สิเฮ็ดให้กินอยู่บ่ ลาวสิซื้อของแบบปลาบ่ ไก่บ่ ประมาณนี้นะ สิเฮ็ดให้ลาวกินอยู่บ่
ก็ดี สิเฮ็ดให้ลาวกิน เดี๋ยวเฮาเอาออกแล้วเฮาบ่มีเงินอยากซื้อให้
โอ้
ผมซื้อของผมเอง
เขาซื้อมาเอง แต่ให้แบบเอื้อยเฮ็ดกินให้อะนะ คือประมาณนี้ล่ะ ได้อยู่บ่
ก็ได้ มันสิเป็นหยัง
แล้ว
มีแต่เฮือนอยู่นี่แหละ นี่แหละ แนวอื่นมันบ่ได้มี
เอา เนาะ
ไป เรากลับ
เฮากลับแล้วบัดนี้
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย ขอบใจกันหลายๆ เมื่อหน้าเมื่อไหนพบกันใหม่
บ่ดน บ่ดนดอก เดี๋ยวมาอีก <laughs> เนาะป้าเนาะ
ใช่ เมื่อกี้ผมมาแล้วนะ ผมยังย้อนกลับมา
ยังย้อนกลับมา มันลืมไม่ลงเลย
เฮ้ย ต้องคุยกันไง
ต้องคุยกันไง ต้องคุยกันก่อน อันก็แม่นถืกความที่เอื้อยเพิ่นเว้าเนาะ ก็ต้องแบบ ถ้าจะเป็นแฟนต้องจีบ ต้องคุยกันก่อนเอื้อยเนาะ โอ้ อยู่ๆ จะเป็นแฟนเลย โอ้ย มึงบ้าเปล่าเนาะ
มันไม่ใช่ตุ๊กตา
ไม่ใช่ตุ๊กตาไงที่จะซื้อเอาเลยเนาะ
ใช่
โอ้ แม่น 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 สิประมาณนี้เนาะครับผม
เราอายุจนป่านนี้ ใช่ไหม ก็คุยกันเดือนครึ่งเดือนหรืออะไร ถูกใจก็ถึงว่ากัน
แม่น แม่น
ไม่ใช่
เฮาก็เบิ่งใจ เบิ่งใจ เบิ่งอันนั้นกันก่อนเอ้ยเนาะ
ไม่ใช่
แบบมักฮักก็ต้องเบิ่งใจกันก่อน ว่ามักแท้บ่ บางทีก็มาตั๋วมาต้มเนาะ ห้วยเนาะ มันก็บ่แม่นแนวแล้วเนาะ บัดผู้หนึ่งมันฮักแท้ฮักจริง ผู้หนึ่งมาตั๋วซื่อๆ มีความสุขบ่ ที่ว่าลาวมาลมนำ
มีความสุขแล้ว ลมนำ แอ่นนำ แอ่นนำเนาะ
โอ้
คนทุกข์คนยากเลยมีผู้ลม มีผู้ไปเว้านำแล้วก็ดีใจ
ถ้าเกิดผมมีเมียผมมาอย่างนี้ไม่ได้
<laughs> ถ้ามีเมียไปบ่ได้แล้ว มาฮอดบ้านเมียดึงหูแล้วแหละเนาะ
ผมมานี่ 5-6 เดือนแล้ว
บายบาย บายบาย